สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิว เห็นในเซเว่นมันมีก็เลย ลองซื้อมาดูมันแปลกๆดีนะ นี่เลย พลอยเอเพล เพย์เบบี้ 3D นะคะ นี่จำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะคะ นี่ จะเห็นว่ามีเป็ดอยู่3ตัว ซึ่งอยู่ในเซเว่นเห็นว่า เอ๊ะมันแปลกๆดี เห็นเขาเขียนว่ารสสตรอเบอรี่ด้วย ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะมากินกัน เนาะ ถ้าใครเคยกินแล้วอะ ลองมา กดไลค์และกด Subscribe ข้างล่างด้วยนะ วันนี้บอกตรง กลางทางเลยวันเนี้ย ก็อยากจะรู้ว่าใครกินลองกินมาแล้วบ้าง เนาะ ดูอันนี้นะคะ เด็กควรบริโภคแต่น้อย มีเขียนไว้ด้วยนะคะ เอ๊ะ นี่ งั้นเรามาแกะกันเลยนะ แกะเลยนะคะ แน่น แน่นอะ ไปหากรรไกรก่อนไหม กรรไกรมันจะมีให้ไหมเนี่ย แกะก่อนนะ น้องกรรไกรนั่นแหละ ไม่มีกรรไกรนะคะ เลยใช้นี้แทน แต่เราต้องใช้ทางนอกจอก่อนแป๊บนึง เอ๊ะได้แล้ว อุ้ย กลิ่นสตรอเบอรี่ออก พอเจาะแล้วนะคะ เราใช้อะไรเจาะเราก็ ไม่บอก การเจาะเราขอไม่บอกนะคะ แต่รู้ว่าแกะได้แล้วอะ อีก รู้แต่ว่ามันแน่นมาก วิแต่กลิ่นออกค่ะ กลิ่น เอ๊ะ เว้ย ออกสิ ออก ออกสิ เธอออกสิ ออกสิ ออก โอ๊ย ไม่ออก <laughs> เดี๋ยว มันเหนียวเหนียวอ่ะ ใช่ไหม นึกว่าเป็นวุ้นเป็ดธรรมดา เฮ้ย แต่อาจจะอร่อย เขาบอกกินสตรอเบอรี่ แต่เราไม่รู้ว่ารสชาติสตรอเบอรี่ไหม เนี่ยตอนเนี้ยยังหอมอยู่เลยอะ หอมมากๆด้วย แบบ กลิ่นแบบสตรอเบอรี่มากๆอะเหมือนสตรอเบอรี่สด เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเนาะ ซึ่งคลิปนี้แค่แกะก็นานแล้วเนาะ เอาถุงมาเนี่ย นี่นะคะ ตัวดูดีที่สุดนะคะ ก็คือตัวเนี้ย เราจะกินตัวอันที่ไม่ดีดีกว่าเนาะ แล้วตัวดีๆเราไปถ่ายก่อนนะคะ เราจะกินไอตัวกลางเนี่ยแหละ มันยุยๆนะ มันติดมือด้วยแหละ นี่นะคะ เป็นเป็ดที่ขี้เหร่ ตั้งชื่อให้ใหม่นะคะ เป็ดขี้เหร่ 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 เข้าหาผู้ชมแล้ว ติ๊ก <laughs> นะคะ เราจะขอลองชิมดูนะ แต่กลิ่นสตรอเบอรี่อะ แต่ไม่รู้ว่าจะรสชาติจะสตรอเบอรี่ไหม ถ้าอร่อยนะ จะไปซื้อทุกวันเลย เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะมารีวิวอันนี้อีก แต่ว่าเราจะมาบอกราคากันว่าเท่าไหร่เนาะ ขอชิมก่อนนะคะ กลิ่นสตรอเบอรี่แล้วรสชาติ เป็นเหมือนสตรอเบอรี่สด ไม่น่าเชื่อ คนทำเก่งมาก แล้วเป็น 3D นะคะ ที่เขาบอก 3D เพราะว่า เนี่ยมันดุยๆได้ เหมือนตัวจริงไง เนาะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เราก็รีวิวไปตัวเดียว มันก็น่าจะรสเหมือนกันแหละ คงตัวไหนรสไม่เหมือนกันบ้างล่ะคะ <laughs> ก็ยังไงวันนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ ที่ด้านล่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย วันนี้อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอไปกินก่อนนะ บ๊ายบาย